เดี๋ยวเรามาดูนะครับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับเรามาเช็ครีเลย์พร้อมสตาร์ทก่อนนะครับ เราก็ บิดกุญแจ on นะครับบิดกุญแจ on นะครับ แล้วเราก็ดูฟิวส์ main นะครับ ตัวนี้จะเป็น main ABS ไฟหน้านะครับ เราก็เช็คตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นมา นี่นะครับ แล้วเราก็กดเบาๆนะครับ เนี่ยมันจะเกิดเสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะครับ เนี่ย คือรีเลย์2ตัวเนี่ยมันพร้อมทำงาน รีเลย์ main กับรีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ เนี่ยดึงตรงเนี้ย รีเลย์พร้อมสตาร์ทเนี่ย นะครับมันจะดัง2ตัวเนี่ย ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะครับ เนี่ยก็แสดงว่าไฟเนี่ยพร้อม ที่จะมารอตรงนี้ อีกจุดหนึ่งเราก็มาจับมอเตอร์เดินเบานะครับมันจะสั่นนะครับ มันจะมีไฟมามันจะสั่น เนี่ยมันจะสั่นอืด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 สั่น นะครับ เป็น step motor นะครับมันจะสั่น เนี่ยครับ เนี่ยอาจจะได้ยินเลยนะครับ เนี่ย เราก็เช็ค2จุดนี้ก่อนนะครับบีบกุญแจ on นะครับว่า รีเลย์มันร้องไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะครับ2จุดนี้ ต่อไปเราก็มาเช็คสัญญาณไฟหัวฉีดนะครับกับคอยนะครับไฟมารอไหมนะครับเช็คแลม นะครับเราก็จับกาวก่อนนะครับ จับกาว แล้วก็ดึงปลั๊กตัวนี้ออกมานะครับปลั๊กคอย นี่นะครับสายสีฟ้านะครับจะเป็นบวกแช่เสมอนะครับ สายสีฟ้า นะครับฟ้าเขียวแล้วก็ คอยสูบสีจะเป็นฟ้าขาวนะครับ สีฟ้าจะเป็นบวกแช่เสมอนะครับ นี่นะครับ นี่ไฟมารอ นี่นะครับไฟมารอ นะครับ โอเคไฟมารอละเพื่อรอสัญญาณ ECU นะครับลบนะครับมาที่สายสีเขียวนะครับในการสตาร์ท ต่อไปเราดูสัญญาณหัวฉีดนะครับ หัวฉีดจะมีสายไฟสีเขียวนะครับ ไฟแช่นะครับเขียว ก็จะเป็นบวกเหมือนกันนะครับ นี่สาย regulator เดี๋ยวออกก่อนนะครับ ตรงนี้ เขียวตรงนี้ จิ้มลงไป นี่ครับมารอ ขั้วบวกมันอยู่ด้านนี้นะครับบวกแช่ลบ ด้านนี้ก็จะเป็นบวกแช่ไป1 2 3 4สายสีเขียวนะครับ ไฟมารอนะครับ อันนี้ก็คือ ระบบคร่าวๆที่พร้อมสตาร์ทนะครับ มันจะรอสัญญาณ ลบจากกล่องนะครับ1342 1342นะครับสูบแต่ละสูบ นี่ครับ เช็คกล่องฟิวส์เช็คมอเตอร์เดินเบาสั่นเช็คไฟหัวฉีดเช็คไฟคอย นะครับ ต่อไปเราจะเช็คการทำงานของปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ หรือปั๊มติ๊กนะครับปั๊มเชื้อเพลิง ในคู่มือนะครับเขาจะให้เราเช็คตรงปลั๊กตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องไปต่อตรงอะไรตรงรีเลย์นะครับอันตรายนะครับเดี๋ยวไฟช็อตไฟรั่วเบนซินกระเด็นมาโดนไฟไหม้รถนะครับให้เช็คตรงนี้นะครับ ในคู่มือเขาบอกว่าให้จิ้ม B บวกนะครับกับตรงนี้ต่อกัน แล้วก็จิ้มไปตรงนี้ นะครับ กับตรงนี้ นะครับจิ้มไปแบบนี้ นี่นะครับ แต่ถ้ารูตรงนี้คือเป็นรูเช็คโค้ด engine นะครับนี่เช็คโค้ด engine อันนี้เช็คปั๊มนะครับ จิ้มแบบนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ไป มีกุญแจ on นะครับ ปั๊มติ๊กจะทำงานนะครับ จะได้ยินเสียงปั๊มทำงานนะครับ ที่ หรือเรามาดูที่ กองตรงนี้ก็ได้ เนี่ยมันจะตึงนะครับท่อ แล้วเราก็ดึงออก เขาบอกว่าไม่ให้เกิน10 วินาทีนะครับ10 วินาที นะครับ ท่อตรงนี้มันจะตึงเลยนะครับท่อ ตรงเบนซินนี้ตึงเลย เนี่ยเราจิ้มสายไฟตรงนี้นะครับ จิ้มสายไฟตรงนี้ ได้เลยนะครับ จิ้มตรงนี้ โอเคนะครับ ต่อมาเรามาวัดสัญญาณ กล่อง ECU นะครับว่าจะจ่าย แรงดัน 5 โวลต์ไหมนะครับปกติ ECU จะจ่ายประมาณ 5 โวลต์หรือ 12 โวลต์นะครับ เราก็เช็คที่เซ็นเซอร์ลิ้นเร่งเนี่ยครับ TPS ตัวนี้นะครับ จับสายดำนี่กับขั้วลบอันนี้ขั้วบวกนะครับ แล้วก็ดึงปลั๊กออกมา เช็คขั้วที่1นะครับ จะต้องประมาณ 4.5 ถึง 5 โวลต์นะครับ นี่นะครับ ก็คือกล่อง ECU พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานที่จะจ่ายสัญญาณลบให้กับวงจรจุดระเบิดนะครับ ต่อไปนะครับตรงนี้ เนี่ยกล่องไม่ติด ไม่ติดสัญญาณ EMO นะครับ ตัวนี้ ก็สามารถเช็คได้สัญญาณการขโมยนะครับ ถ้าใครไฟตรงนี้ไม่ขึ้น ก็สันนิษฐานว่า มอเตอร์เดินเบาไม่สั่น ก็สันนิษฐานว่า ยังไม่ได้ปลดชิป ROM นะครับ ต้องกดรีโมท จากโรงงานนะครับ ยังไม่ได้ปลด IC นะครับ EPROM นะครับ เนี่ยสัญญาณ 5 โวลต์มาละ เนี่ยนะ สัญญาณ 5 โวลต์ เนี่ยครับ เช็คอย่างนี้ รถเราก็จะไม่ช้ำนะครับ เช็คอย่างนี้ โอเคนะครับ ต่อไปเราจะมาทำการเช็ค ไฟว่ามาหัวเทียนไหมนะครับ ก่อนอื่นเราก็ดึง ยางหัวเทียนออกนะครับ ดึงออกมานะครับ แล้วก็เสียบตรงนี้เข้าไปนะครับ นี่นะฮะ ทีนี้ส่วนนี้จะแตะกับตัวถังนะครับ เป็นกาว แล้วเราก็ดูว่าประกายไฟออกตรงนี้ไหมนะครับ แตะกับตัวถังนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวหามุมก่อน ตรงนี้ แตะอย่างนี้ แตะให้มันโดนโครงนะครับ ต่อมาผมก็จะถอดรีเลย์เชื้อเพลิงออกนะครับ รีเลย์เชื้อเพลิง ตัวนี้ออก เดี๋ยวรถมันจะติด3สูบนะครับ นี่นะครับ หรือใช้ครีมนะครับ กดไว้นะครับ กด เช็คประกายไฟต้องสตาร์ทนะครับตัวนี้ เดี๋ยวไปสตาร์ทครับ เดี๋ยวให้ภาพมืดหน่อยนะครับ สตาร์ท อันนี้เนื่องจากมันมีน้ำมันค้างใน รางหัวฉีดนะครับ มันก็อาจจะให้รถติดได้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองมาอีกทีนึง นะ อันนี้ก็แสดงว่าไฟมาหัวเทียนนะครับ ก็พร้อมที่จะสตาร์ทติดได้นะครับ หมายถึงว่ากล่อง ECU เซนเซอร์ crankshaft นะครับเซนเซอร์หัวหมูไม่เสียนะครับ กล่อง ECU สั่งไฟจ่ายให้หัวเทียนนะครับโอเคนะครับ ถ้ายังสตาร์ทไม่ติดนะครับเราก็ดูสายพาน timing ขาดไหมนะครับ สายพาน timing นะครับ เราก็เปิดดูตรงนี้ว่าเพลาลูกเบี้ยมันหมุนไหมนะครับ เปิดแล้วก็ให้ อีกคนหนึ่งสตาร์ทแล้วเราก็มองลง ลองมองดูในนี้ว่ามันเพลาลูกเบี้ยมันหมุนไหมนะครับ ถ้ามันไม่หมุนนิ่งก็คือสายพาน timing ขาดนะครับ ตรงนี้วิธีเช็คนะครับ เบื้องต้น แต่ mark มันตรงไม่ตรงเนี่ย หรือ mark รูดเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเพราะรถมันเคยสตาร์ทติดวิ่งได้ เพราะฉะนั้น mark มันต้องตรงนะครับ เนี่ยเปิดดูนะครับ ไม่ต้องไปแงะฝาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแตกอีกนะครับ เปิดตรงนี้ดู ในกรณีที่รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ และอีกทีหนึ่งเช็คอีกอย่างหนึ่งก็คือเซ็นเซอร์หัวหมูนะครับ จะอยู่ด้านข้าง ตรงนี้ นะครับ เซ็นเซอร์หัวหมู ตรงนี้ หัวเกียร์นะครับ ก็ลองไปเช็คดูว่าปลั๊กแตกไหม นะครับ โอเคนะครับ คงเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกนะครับ สวัสดีครับ